วันหนึ่ง ฮิโรชิ ฟูจิโมโตะ นักวาดการ์ตูน ได้เผอิญเห็นแมวจรจัดที่มักแอบเข้ามาเล่นที่บ้านของตนเอง เขามักจะเล่นกับแมวตัวนี้เป็นประจำเมื่อตอนที่เขาคิดอะไรไม่ออก จนเวลาล่วงเลยถึงดึกก็ยังไม่มีไอเดียเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องใหม่ จึงจะล้มเลิกไป แต่เขาเกิดคิดเลยเถิดไปว่า โลกนี้น่าจะมี time machine เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต หลังจากนั้นฮิโรชิได้เผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า เมื่อเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาตกใจว่าตนเองเผลอหลับไป จึงรีบวิ่งลงจากบันไดบ้านไปสะดุดกับตุ๊กตาล้มลุกญี่ปุ่นของลูกสาวที่ตกอยู่บนพื้น เหตุนี้เองทำให้ฮิโรชิเกิดไอเดียขึ้น โดยนำหน้าแมวจรจัดมาผสมกับตุ๊กตาญี่ปุ่น สร้างออกมาเป็นตัวละครหุ่นยนต์แมวจากอนาคต คอยช่วยเหลือเด็กชายที่แสนจะไม่ได้เรื่อง และตั้งชื่อว่าโดราเอมอน เป็นคำผสมระหว่างโดราเนโกะแมวพเนจร กับเอมอนคำต่อท้ายชื่อผู้ชายในอดีต
เซนเซย่าแต่งขึ้นโดยมาซามิ คุรุมาดะ ซึ่งได้พบภาพของฝนดาวตกสิงโตเข้า ฝนดาวตกจำนวนมหาศาลที่ตกลงมาจากท้องฟ้านั้น ดูคล้ายกับลักษณะของเซนต์มาก คุรุมาดะจึงคิดจะออกแบบให้ตัวเอกของเรื่องเป็นราศีสิงห์ แต่หลังจากได้ค้นข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม เขาก็พบกลุ่มดาวม้าบิน ซึ่งม้าบินหรือเพกาซัส ที่กำลังอยู่ในท่าทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ตรงกับภาพลักษณ์ของตัวเอกที่คุรุมาดะกำหนดเอาไว้เป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจเลือกเพกาซัสให้เป็นกลุ่มดาวประจำตัวเอก และตั้งชื่อให้กับตัวเอกของเรื่องว่าเซย่า เซนเซย่าลงตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ส่วนในรูปแบบของอนิเมะออกฉายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีพ.ศ. 2529 โดยบริษัทโตเอแอนิเมชัน รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งมีการนำเซนเซย่ามาออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2531 ทางไทยทีวีสีช่อง 3 โดยใช้ชื่อว่าเซย่า เทพบุตรหมัดดาวหาง
ประตูอูเหมินหรือ Meridian Gate หรืออูเหมิน เป็นประตูหลักทางทิศใต้และทางเข้าหลักของพระราชวังต้องห้าม สร้างขึ้นในปีคศ 1420 ในสมัยราชวงศ์หมิง ประตูนี้มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ และมีหน้าที่หลากหลายในประวัติศาสตร์จีน มีโครงสร้างหลักเป็นอาคารรูปตัวยูสูงตระหง่าน ประกอบด้วยหอคอยห้าหลังบนตัวอาคาร เป็นสัญลักษณ์ของห้าหอคอยหงส์หรือ Five Phoenix Towers ที่มีลักษณะเด่นและงดงาม ประตูนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทางเข้าออก แต่ยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญ อาทิ พิธีประกาศพระราชโองการ พิธีการลงโทษ ผู้ที่ได้รับโทษหนักบางส่วน จะถูกนำมาลงโทษที่บริเวณหน้าประตูนี้ ปัจจุบัน ประตูอูเหมินเป็นทางเข้าหลักของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเยี่ยมชมพระราชวังต้องห้าม ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ใจกลางของจักรวรรดิจีนในอดีต
ผู้ที่พิชิตภูเขาไฟฟูจิครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
1206 โดยนักบวชท่านหนึ่งได้ปีนภูเขาและพิชิตถึงยอดได้เป็นคนแรก ทั้งนี้ในอดีต ผู้คนต่างเชื่อว่าภูเขาไฟฟูจิเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนศรัทธาภูเขาไฟลูกนี้ดั่งเทพเจ้าทำให้มีแต่ผู้ชายที่สามารถพิชิตภูเขาไฟฟูจิได้ ซึ่งผู้หญิงห้ามขึ้นไปด้านบนภูเขา ในช่วงยุคเมจิ ปีพศ 1206 จนถึงปีพศ 2415 ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่งออกกฎใหม่ ให้ทุกคนทุกเพศสามารถขึ้นไปยังภูเขาไฟฟูจิได้อย่างเท่าเทียมกัน ในอดีตภูเขาไฟฟูจิเป็นที่ฝึกฝนของฐานทัพซามูไร ซึ่งในปัจจุบันกองทหารญี่ปุ่นตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาภูเขาไฟฟูจิ ทั้งนี้ภูเขาไฟฟูจิซึ่งมีความสูง 3,776 เมตร ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดยามานาชิและชิซุโอกะ เป็นหนึ่งในทัศนียภาพที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ทำให้กลายเป็นจุดดึงดูดผู้คนมานานหลายร้อยปี
กบฏนายสิบเป็นความพยายามก่อรัฐประหารโดยกลุ่มนายทหารชั้นผู้น้อย ในวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2481 เป้าหมายคือการล้มล้างรัฐบาลของพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา และต้องการเปลี่ยนการปกครองจากระบอบรัฐธรรมนูญให้กลับไปเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยมีจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อยู่ในข่ายต้องถูกจับกุมด้วย แผนการของกลุ่มผู้ก่อการ ซึ่งนำโดยสิบเอกสวัสดิ์มหมัด คือการใช้ระเบิดจากเรือพระที่นั่งสยามเทวาธิราช โจมตีบ้านของบุคคลสำคัญ แต่ระเบิดที่ใช้เกิดระเบิดขึ้นเองก่อนถึงเป้าหมายทำให้แผนการทั้งหมดล้มเหลวและกลุ่มผู้ก่อการถูกจับกุมในที่สุด สิบเอกสวัสดิ์มหมัด ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2478 ที่ป้อมพระจุล และเป็นผู้ถูกประหารชีวิตโดยการยิงเป้าคนแรกของประเทศไทย
ย้อนกลับไปในวันที่ 1 สิงหาคม คริสตศักราช 1774 โจเซฟ พริสลีย์ นักบวชและนักเคมีชาวอังกฤษ ได้เปลี่ยนแปลงโลกแห่งวิทยาศาสตร์ด้วยการค้นพบแก๊สที่เขาเรียกว่า อากาศไร้ฟลอกจิสตัน ซึ่งเราในปัจจุบันรู้จักกันในชื่อออกซิเจน พริสลีย์ใช้เลนส์รวมแสงอาทิตย์ไปที่ปรอทออกไซด์และสังเกตเห็นว่าแก๊สที่ออกมานั้นทำให้เทียนไขลุกไหม้ได้ดีขึ้น และสัตว์ทดลองก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้นานกว่าในอากาศปกติ การค้นพบของเขาแม้จะมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นทำการทดลองคล้ายกัน แต่พริสลีย์เป็นคนแรกที่ตีพิมพ์ผลงานทำให้ความรู้เรื่องออกซิเจนแพร่หลาย และกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการหายใจ การเผาไหม้ และองค์ประกอบของอากาศ ซึ่งปูทางไปสู่ความก้าวหน้าทางเคมีและชีววิทยาอย่างมหาศาล
IBM Simon Personal Communicator เปิดตัวเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 1994 ถือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่วางจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ แม้จะยังไม่มีคำนี้ในตอนนั้น มันรวมฟังก์ชันโทรศัพท์ เพจเจอร์ แฟกซ์ และ PDA หรือ Personal Digital Assistant ไว้ในเครื่องเดียว จุดเด่นคือ หน้าจอสัมผัสขาวดำที่ใช้สไตลัสหรือนิ้วสั่งการได้ มาพร้อมแอปพลิเคชันพื้นฐาน เช่น สมุดที่อยู่ ปฏิทิน และสมุดบันทึก แม้จะมีขนาดใหญ่ แบตเตอรี่จำกัด และราคาสูง ประมาณ 899 ถึง 1,099 ดอลลาร์ ทำให้มียอดขายไม่มากนัก แต่ IBM Simon ก็เป็นนวัตกรรมสำคัญที่ปูทางไปสู่การพัฒนาสมาร์ทโฟนที่เราใช้ในปัจจุบัน
อันดับ 3 เซนต์หลุยส์ทอร์นาโด 27 พฤษภาคม 1896 เมืองเซนต์หลุยส์ในรัฐมิสซูรี ด้วยความเร็วลมราวๆ 333 ถึง 418 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาคารบ้านเรือนกว่า 8,800 หลัง คร่าบรรดาผู้เสียชีวิตไปถึง 255 คน อันดับ 2 Great Natchez Tornado เกิดขึ้นราว 180 ปีที่แล้ว มีความเร็วลมประมาณ 420 ถึง 512 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 317 ราย อันดับ 1 Tri-State Tornado วันที่ 18 มีนาคม 1925 มีความเสียหายกว่า 3 รัฐจากมิสซูรีไปยังอิลลินอยส์และอินเดียนา พายุลูกนี้มีกระแสลมประมาณ 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งฆ่าชีวิตกว่า 695 ราย
ในวัฒนธรรมตะวันตก เรียกขันทีว่ายูนุกส์ ซึ่งมาจากรากศัพท์ภาษากรีกคำว่ายูโนคอสแปลว่า ผู้ดูแลรักษาเตียง ซึ่งยูนุกมีหน้าที่ดูแลหรือเป็นผู้รับใช้กษัตริย์ และข้าราชสำนักฝ่ายใน สันนิษฐานว่าเกิดครั้งแรกที่เมืองลับกาชของสุเมเรียน ในเมโสโปเตเมีย ราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาล และถือเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญในราชสำนักของเมโสโปเตเมีย และอียิปต์แต่โบราณ ในระยะแรกจะคัดเลือกยูนุกจากทาสและเชลยอายุน้อย แต่มีบางส่วนที่ถูกตอนเมื่อเป็นหนุ่มแล้ว วัฒนธรรมการใช้ยูนุกในเมโสโปเตเมีย แตกแขนงออกเป็นสองทางคือ สายแรก แพร่หลายไปตามเส้นทางสู่จีน ในสมัยราชวงศ์สุย และสายที่สองแพร่หลายในเอเชียตะวันตกและเอเชียใต้ สู่เปอร์เซียโบราณ และจักรวรรดิโรมันตะวันตก หรือไบเซนไทน์
วันที่ 28 สิงหาคม คริสตศักราช 1995 เป็นวันที่ Microsoft ได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows 95 อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไปอย่างสิ้นเชิง Windows 95 ไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติด้วยอินเทอร์เฟซผู้ใช้แบบกราฟิกที่ใช้งานง่ายขึ้นมาก มีปุ่ม Start Menu ที่เป็นสัญลักษณ์ Taskbar และแนวคิด Plug and Play ที่ช่วยให้การติดตั้งฮาร์ดแวร์ง่ายขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน การเปิดตัวครั้งนี้มาพร้อมกับการตลาดที่ยิ่งใหญ่และได้รับความสนใจจากทั่วโลก ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับคนทั่วไป และเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ยุคอินเทอร์เน็ต และการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน